สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะ เจนนะคะจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารเสริมของบริษัทพัสโกวไว้จำกัดค่ะเอาเรามาดูกันเลยนะคะว่าแต่ละตัวนะคะมีอะไรเด่นมาก นี่นะคะบอกได้เลยนะคะ best seller ทั้งนั้นเลยนะคะจัดเต็มเลยค่ะเอาตัวแรกก่อนละกันนะคะ นี่ค่ะตัวแรกนะคะ ดูแลในเรื่องของปรับฮอร์โมนนะคะ ของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนั่นชื่อลูซี่นะคะ เป็นชนิดน้ำนะคะ ดื่มรับประทานง่ายนะคะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำทับทิมนะคะ โกจิเบอร์รี่นะคะ คอลลาเจนนะคะ กระบองเพชรนะคะ ตังกุยนะคะ โสมนะคะ อันนี้ไปปรับนะคะ ระดับฮอร์โมนของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายปกตินะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ที่มีอาการปวดประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ คันบริเวณช่องคลอดนะคะ มีตกขาวนะคะ ขัดปัสสาวะนะคะ ก็ผู้ชายนะคะที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะ รูซี่น้ำดูแลคุณได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นชนิดเข้มนะคะ นี่ค่ะ แนะนำเป็นดีว่านะคะ ตัวนี้เป็นแคปซูลนะคะ เป็นการดูแลภายในของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเข้มข้นกว่าชนิดน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพกพาสะดวกนะคะ ส่วนประกอบก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แนะนำเลยค่ะ Lucy S นะคะ Lucy S นะคะ จะไปทำการดีท็อกร่างกายขับสารพิษนะคะ ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ แนะนำเลยค่ะ Lucy S นะคะ จะทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายดีค่ะ ต่อไปนะคะเซซามีนนะคะ เซซามีนดูแลในเรื่องของกระดูกนะคะ ผู้ที่มีปัญหาปวดข้อกระดูกนะคะ เซซามีนนะคะจะไปเติมน้ำในข้อให้กับกระดูกนะคะ เพิ่มแคลเซียมนะคะ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากน้ำมันงานะคะ สารสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีส่วนในเรื่องของตัดท่อน้ำเลี้ยงมะเร็งนะคะ ดูแลในเรื่องของเล็บนะคะ เส้นผมของเราให้แข็งแรงนะคะ กรณีที่มีกระดูกลั่นนะคะ เสียงดังลั่นนะคะ เซซามินก็ดูแลคุณได้นะคะ ปวดนิ้วล็อกอะไรนะคะ ช่วยได้หมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอยากจะผิวพรรณสดใสนะคะ หน้าตาเปล่งปลั่งนะคะ ตัวนี้ดูแลดีในเรื่องของสิวฝ้ากระนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะทำให้นอนหลับสบายด้วยนะคะ ดูแลในเรื่องของกระดูกด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญนะคะ จะมีข้าวนะคะห้าสายพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็คอลลาเจนนะคะนี่ค่ะ ไปดูแล ในภายในร่างกายนะคะสวยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ ตัวนี้ กาแฟค่ะกาแฟมาแล้วนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เป็น วาย เอ็ม Coffee Plus นะคะ ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของโปรตีนนะคะ มีโสมบำรุงกำลังนะคะ จุดเด่นนะคะจะมีโสมนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะ ไปดูแลผิวพรรณนะคะ ตัวนี้จะเข้มข้นหน่อยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ ถ้าแบบโอ้ยสายตาใช้สายตามากนะคะ ในการทำงานนะคะ แนะนำเลยค่ะ กาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go นะคะซองสีม่วงนะคะ ตัวนี้จะดูแลเน้นดูแลในเรื่องของสายตานะคะสายตาเราพร่ามัวนะคะ หรืออ่อนล้าจากการทำงานใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะคะโน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือนะคะ ตัวนี้จะมีตัวเด่นนะคะ ในเรื่องของลูทีนนะคะ สารโกจิเบอร์รี่นะคะ ที่ไปดูแลสายตาสารสกัดจากถั่วงอกนะคะ ก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายเราดีนะคะ มีต้นกระบองเพชรด้วยนะคะ แล้วก็มีโสมเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ขายดีมากค่ะ องค์รวมนะคะ ในการดูแลสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นชื่อว่าพลาสโกนะคะ ส่วนประกอบสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารเจี้ยวกูลานะคะ ตังกุย โสมกระชายดำนะคะนี่ต่อต้านเชื้อไวรัสนะคะ เชื้อแบคทีเรียดูแลผู้ป่วยนะคะ ตับไตเบาหวานนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการขับปัสสาวะนะคะ ก็ดูแลได้นะคะพาสโก ถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราสังคังสะเก็ดเงินนะคะพาสโกดูแลคุณได้ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของหอบหืดนะคะ เป็นหวัดนะคะพาสโกก็ดูแลคุณได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปัญหาเรื่องลำไส้นะคะกระเพาะอาหารนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ตัวนี้พาสโกนะคะ จะไปดูแลลดอาการอักเสบอาการปวดได้ดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าต้องการฟอกเลือดนะคะ นี่เลยค่ะ เห็ดหลินจือแดงชื่อว่า วาย เอ็ม จี ทู นะคะ ตัวนี้เด่นในเรื่องของช่วยระบบนะคะไหลเวียนของเลือดนะคะ ช่วยไปฟอกเลือดนะคะ เพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดนะคะ ผู้ที่มีอาการมึนงงปวดไมเกรนนะคะ ดูแลในเรื่องของไต ตับปอดหัวใจนะคะ ให้ระบบการทำงานของเราดีขึ้นนะคะ สร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ ตัวนี้เป็นสปอร์เห็ดแดงสูตรเข้มข้นเลยค่ะ อ่าต่อไปตัวไหนอ้าวนี่ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือยาหม่องนะคะ นี่ยาหม่องชื่อว่าแปดเซียนนะคะ ถ้ามีอาการปวดเมื่อยนะคะ ข้ออักเสบเล่นกีฬามาหรือว่า ใช้งานหนักนะคะ ในเรื่องของร่างกายนะคะ ก็เอามานวดนะคะ ตามแขนตามขานะคะ ก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าแปดเซียนนะคะ มีคุณค่าทางสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นไพลนะคะเอ่อหลายชนิดเลยนะคะ ที่ดูแลในเรื่องของแก้อาการปวดเมื่อยลดอาการอักเสบเอ็นของข้อได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ของบริษัทพาสโกไว้ตัวไหนนะคะ ก็ทักมาหาเจนได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาก่อนตัดสินใจค่ะ ขอบคุณค่ะ